สวัสดีค่ะ พบกับอุอ้วนชวนเที่ยวอีกแล้วนะคะ ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ ค่ะ ตอนนี้อู่กำลังเดินลงไปสู่จุดชมวิวนะคะ ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าค่ะ เชิญชมกันเลยค่ะ
อ้าวเห็นป้ายแล้วนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เขาแหลมหญ้านะครับ ตอนนี้เราเห็นอะไรอูเห็นอะไร
ว่ารถมา เดี๋ยวนะคะ <laughs> เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้าค่ะ
ครับ
เราต้องขึ้นไปข้างบนนะคะพี่อ้วน เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ฮะ
จุดชมวิวอยู่ด้านบนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
เอาขึ้นไปชมวิวข้างบนนั่นเหรอ
ใช
มี่ แค่นี้เหรอ
แล้วเดี๋ยวมีเส้นทางเดินค่ะ แต่ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ โอ้โห พี่อ้วนตรงนี้ก็สวยแล้ว ลื่นนะ ลื่นนะ สวยนะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย ตรงนี้คือจุดชมวิวนะคะ เรามองลงไปด้านล่างอะค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไร
เป็นจุดชมวิว แล้วก็ด้านล่างเราสามารถที่จะเดินไปได้ แล้วก็ไปถ่ายกับไอ้ตรงน่ะ สีขาวๆอะพี่อ้วน ตรงนั้นน่ะเป็นจุดเช็คอินเลย
อืม
ตรงนี้คืออุทยานแห่งชาตินะคะ เขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด ถ่ายพี่ยินนะ พี่อ้วนกำลังบันทึกภาพนะคะ เก็บภาพสวยๆของ วิวที่สวยงามของอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้ามาให้เราดูกันนะคะ วิวสวยจริงๆเลย โอเค พี่อ้วนไปดูกันนิดนึงไหม ลงไปยังจุดที่ชมวิวด้านล่างนะคะ
เดิน เดินไปบ่นไปเลยครับ
ค่ะบ่นไปเรื่อยๆนะ ดีจังนะคะใกล้เที่ยงแล้วแต่ว่าบันหลังฝนตกอากาศก็เลยไม่ค่อยจะร้อนนะคะ เข้ามาในเขตอุทยานนะ เรื่องสำคัญนะคะพี่อ้วนห้ามให้อาหารลิงค่ะแล้วก็เขามีป้ายโปรดระวังลิงหรือค้นสิ่งของด้วยนะ
ชายหาดนะครับ ก็เป็นหิน ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้อยู่ใน อุทยานแห่งชาติอะไรอุ
เขาแหลมหญ้าค่ะเขาแหลมหญ้านะคะ
เขาแหลมหญ้าแล้วก็อะไรนะหมู่เกาะเสม็ด ด้านหน้าเป็นเกาะอะไรครับด้านนอกเนี่ย
ใช่ เกาะเสม็ด เกาะเสม็ดพี่อ้วน วันหยุดยาวเพราะฉะนั้นคนเยอะค่ะ ฝนเพิ่งจะหยุดตกคนก็มาเหมือนฝูงมดเลย
แล้วที่เราจะเดินไปไหนเนี่ย
ตรงจุดชมวิวจุดถ่ายรูปด้านหน้านะคะพี่อ้วน
ครับ
ตรงนั้นล่ะต้องไปถ่ายให้ได้ พี่อ้วนแล้ว พอมาถึงจุดนี้รู้สึกวิววิวนะพี่อ้วน ตรงนี้อู่ถ่ายจากสะพานที่ยื่นลงไปในทะเลนะคะถ่ายกลับมายังเขาแหลมหญ้าค่ะ เห็นคนตัวเล็กนิดเดียวเลยค่ะ ตรงนี้นี่เอง พี่อ้วนได้ยินหรือเปล่าหันมาหน่อย พี่อ้วนเร็ว เลยพี่อ้วน สุดยอดค่ะ ท้องฟ้ากับพี่อ้วนเลยนะ เห็นสีฟ้ากับพี่อ้วนค่ะ ยังไงบ้างพี่อ้วนลมแรงนะ วิวดีมากเลยค่ะ พี่อ้วนชิลมากเลย พี่อ้วนอยู่ตรงนี้นี่เอง พี่อ้วนได้ยินหรือเปล่าหันมาหน่อย
พูดไปด้วย บรรยายบรรยาย
กำลังเดินไปที่ป้ายแอสเขาแหลมหญ้าแล้วค่ะ ลาลา น่า ลมแรงมากเลยนะคะ ลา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  โอ้ยสบายใจลมแรงดีจังเลย <laughs> ดีจังเลยพี่อ้วน ลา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 
แต่ดูแล้วหน้าน่าจะใหญ่
เอาไว้ โอเค หนึ่ง
ไม่ต้องยกก่อนรูปหนึ่ง
ดีดขึ้นด้วยนะ
พี่อ้วน พี่อ้วนเตรียมตัวเลย กำลังจะปีนขึ้นไปแล้วนะ จุดนี้จะต้องถ่ายให้ได้ เดี๋ยวถ่ายพี่อ้วนบ้าง แรงนะวิวดีมากเลยค่ะพี่อ้วนชิลมากเลย โอเค <laughs>
โอ้
สวยจังเลยค่ะ
มายืนนี่มายืนนี่ เพราะถ้าไม่มีคนจับเดี๋ยวลมพัดเดี๋ยวล้ม
เห็นแล้วค่ะ
จับไว้เฉยๆอันเนี้ยไม่ต้องอย่าเลือนนะ
ค่ะแล้วพี่กดเองนะไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวคนมา นางพันธุรัตน์นะคะ นางพันธุรัตน์
ดูเอาเองนะครับว่าใครใหญ่
เขาใหญ่กว่าอูอยู่แล้วล่ะค่ะ
นะดูเอาเองนะครับว่าใครใหญ่ นี่รูปปั้นใครครับ
นางพันธุรัตน์ค่ะพี่อ้วน
นางพันธุรัตน์ในเรื่อง
ว่านางพันธุรัตน์เขินแน่เลยเอามือปิดเอาไว้เรื่องพระอภัยมณีสิจ๊ะ
อะไร
ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดเริ่ม
ด้านหลังเป็นอะไรครับด้านหลัง
เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้า
ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินกันนะพี่อ้วนนะ
เดินไปไกลไหมครับ
ไม่ไกลหรอกค่ะแต่วิวจะสวยมากถ่ายรูปออกมาสวยนะพี่อ้วน
ครับ
นะเดี๋ยวเราไปกันเลย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยจริงหรือเปล่า
ใช่เชิญเลยค่ะ พี่อ้วน
อ้าวแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ด้านโน้นไปจุดชมวิวเขาแหลมหญ้าด้านนี้ห้องน้ำนะคะจะไปไหนก่อน
ครับ
ไปจุดชมวิวนะ เป็นสะพานไม้ที่ทอดยาวไปนะคะ
ทางเดินเป็นสะพานไม้นะครับ
ค่ะให้เราเดินชมวิวไปตลอดทางเลยค่ะ นะคะเราไปกันเลยพี่อ้วน เมื่อกี้เขา <laughs> พี่อ้วนถ่ายใครเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่บนสะพาน เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ สะพานเนี่ยเป็นสะพานไม้นะครับ ปูยาวเลียบชายฝั่งไปเลยนะครับ เท่าที่ดูนะครับมันก็ยาวพอสมควรยาวพอประมาณนะครับ ที่เห็นด้วยสายตาตอนนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า300 เมตร
ตรงนี้เป็นจุดพักแล้วค่ะ
นะครับ อ้าวตอนนี้เรานั่งกันตรงไหน
ตรงจุดเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้าค่ะ
นะครับ ด้านซ้ายมือผมเนี่ยเป็นทางเดินนะครับทางเดินเมื่อกี้เรามาจากทางผา แต่เนื่องจากเดินมา พอประมาณเมื่อยขาครับ
กี่เมตรพี่อ้วน
เมื่อยขาแล้วเพราะว่าเราเดินมาหลายจุดแล้วนะครับ ไปชมวิวด้านบนก็จุดชมวิวก็ขึ้นไปแล้วก็เดินมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเริ่มมีอาการนะครับก็เลยนั่งพักแป๊บหนึ่ง นั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ
แป๊บนึงเหรอ ค่ะ
อ้าวยืดอกชกตัวเดี๋ยวกด
แต่ ฝนมันเริ่มโปรยลงมาอีกแล้วนะคะ ขอให้เราเดินไปจนสุดแล้วนะเดินกลับขึ้นรถแล้วฝนค่อยตกนะจ๊ะฝนจ๋า
โอเคครับ บรรยายด้วยบรรยายด้วย
สวยจังค่ะตรงนี้จะไม่มีชายหาดนะคะส่วนมากก็จะเป็นโขดหินทั้งนั้นเลย นะคะ สวยจริงๆเลยบรรยากาศดีดีค่ะ อ๋อพี่อ้วนตรงนี้เป็นสถานีที่9สถานีที่9นะคะสิ้นสุดเส้นทางอุทยานแห่งชาติในวรรณคดีค่ะเมื่อกี้เริ่มจากนางพันธุรัตน์ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่คือสถานีสุดท้ายนะคะหลังจากที่ท่านได้สัมผัสกับธรรมชาติต่างๆรอบเส้นทางซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเล ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่ทรงคุณค่าและสุนทรภู่กวีเอกเลืองชื่อได้ถ่ายทอดเรื่องราวภูมิทัศน์อันสวยงาม ผ่านตัวละครในวรรณคดีเรือพระอภัยมณีไว้ไม่ว่าจะเป็นเกาะแก้วพิสดาร ซึ่งก็คือเกาะเสม็ดในปัจจุบันค่ะ นะคะแล้วก็ผานินมังกรซึ่งเป็นที่อยู่ของชีเปลือยสุดสาครและม้านิลมังกร ไม่น่า นอกจากนี้แล้วนะคะหากท่านมีโอกาสนั่งเรือท่านยังสามารถจินตนาการมองเกาะต่างๆตั้งแต่เกาะทะลุ เกาะกุตีเกาะขามเกาะกรวยและเกาะปลายตีนนะคะเป็นนางผีเสื้อสมุทรนอนหงายหน้าตรอมใจตายโศกเศร้าที่พระอภัยมณีกับนางเงือกหนีมาหลบภัยบนเกาะแก้วพิสดารได้ ทางอุทยานแห่งชาติหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการมาเยี่ยมชมธรรมชาติในครั้งนี้ ท่านจะได้ประสบการณ์และความทรงจำที่มีคุณค่ากลับไปนะคะ โอเคขอบคุณนะคะที่เคารพสถานที่ และก็ไม่ทิ้งขยะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะคะ นั่งดีกว่านะพี่อ้วนนะ
ตอนนี้ อุมาวันกำลังเดินลงไปที่ ริมทะเลนะครับ แต่เนื่องจากเป็น
อูจะกลับเกาะหรือเปล่าพี่อ้วน
แนวโขดหินทั้งนั้น นะครับ ก็ต้องระมัดระวังในการเดิน ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่นด้วย
จ้า <laughs> เป็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆนะคะ สวยมากเลย พี่อ้วนอูชอบเรื่องราวมากเลยที่ว่าสุนทรภู่ซึ่งเป็นคนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ท่านได้เขียน วรรณกรรมวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีโดยเพราะว่าท่านใกล้ชิดกับทะเลใกล้ชิดกับเกาะอะค่ะ เพราะฉะนั้นจินตนาการของท่านก็เลยมีเรื่องราวอันสุดแสนจะพิสดารและก็น่าติดตามในเรื่องของพระอภัยมณีนะคะ ดีมากเลยค่ะ อูถ่ายพี่มั้ง
ที่จริงเรากะว่าจะเดินไปอีกนะครับ แต่เนื่องจากว่าด้านหน้าเนี่ยที่ห่างออกไปประมาณ100 เมตรเนี่ย มี วัสดุกองไว้บนสะพานค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่ามีการที่จะ ก่อสร้างเป็นจุด ชมวิวนะครับ เป็นจุดให้นักท่องเที่ยวที่เดินมาจะได้เข้าไป เช็คอิน ถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็มีการก่อสร้างกันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นเดินไปก็คงไม่สะดวกนะครับ เราก็เลยหยุดตรงแค่นี้ นะครับ
ถึงแล้วค่ะครัวลุงละ ถึงแล้วค่ะ เมนูแรกของเรานะคะ คือ ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ ดูปลาโม่งทอดนะคะปลาโม่งทอดราดน้ำปลาค่ะ น่าทานจังเลยนะคะ แล้วก็มีมะม่วงมาให้ด้วยค่ะ โอเค แล้วก็แกงส้มชะอมกุ้งนะคะ เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่อ้วนอร่อยไหม อร่อยเนาะพี่อ้วนนะพี่อ้วนชอบอะไรบ้าง ตรงนี้คือหาดแสงจันทร์ของอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ เขาทำแนวกันคลื่นไว้ ถ้ามองจากข้างบนนะคะจะดูเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ค่ะ แต่ถ้าแบบนี้มันดูไม่ค่อยชัดอยู่ เราจะได้ทานทุเรียนกันแล้วนะคะ มาทานทุเรียนระยอง แต่เป็นทุเรียนจันทร์ใช่ไหมคะแม่ค้า กิโลละ110 บาทใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค น่ากินมากเลยจ้ะ โลละ110 บาท อันนี้เท่าไหร่นะคะ รวมแล้ว ราคาค่ะ ราคาเท่าไหร่
110โล4คูณ
ค่ะ
อันนี้154 บาท
154 บาทเองค่ะ ถูกมาก ใครมาหาดแสงจันทร์อย่าลืม ซื้อทุเรียนเจ้านี้นะคะ